อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับ missile แบบ hypersonic นะครับที่รัสเซียเนี่ยใช้ในการโจมตียูเครนนะครับ missile แบบ hypersonic เนี่ยถ้ามาดูคำนิยามนะครับมันคือ missile ที่มีขีดความสามารถในการพุ่งทำลายเป้าหมายด้วยความเร็วที่สูงกว่าหรือเทียบเท่ากับความเร็วของเสียงนะครับทำให้ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการสกัดกั้น missile ประเภทนี้นะครับ ความน่ากลัวของ missile hypersonic เนี่ยก็คือเขาบอกไว้เลยว่าสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าความเร็วเสียงถึง ห้า เท่านะครับหรือประมาณ หกพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถหลบการตรวจจับจากระบบเรดาร์ได้นะครับ โดย missile hypersonic เนี่ยจะมี สอง ประเภทหลักๆ ก็คือแบบ เอช จี วี Hypersonic Glide Vehicle ก็คือจะเป็น missile ที่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และพุ่งลงมาทำลายเป้าหมายด้วยความเร็วสูงนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือ Hypersonic Cruise Missile หรือ เอช ซี เอ็ม เนี่ย เอ่อ เอช ซี เอ็ม เนี่ยความเร็วจะน้อยกว่า เอช จี วี นะครับ แต่ เอช ซี เอ็ม เนี่ยคือจะสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ก็แม้จะความเร็วน้อยกว่า แต่อานุภาพทำลายล้างเหนือกว่านั่นเองนะครับ จากการวิเคราะห์เนี่ยเชื่อได้ว่ารัสเซียเนี่ยใช้จรวด missile แบบ hypersonic รุ่น Kinzhals นะครับ ซึ่งอาจทำความเร็วได้มากกว่าความเร็วเสียงสูงถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว มารู้จัก hypersonic แบบ Kinzhal กันบ้างนะครับ hypersonic ของรัสเซียที่ใช้เนี่ยมีการลือเลยว่าสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับ ระยะปฏิบัติการเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร missile แบบ hypersonic Kinzhal เนี่ยใช้โจมตียูเครนหลายครั้งนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยก็คือในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยทำลายแหล่งเก็บเชื้อเพลิงของกองทัพยูเครนได้ส่วนหนึ่ง และโฆษกกองทัพอากาศยูเครนเนี่ยก็เคยยอมรับแล้วว่ายากที่จะรับมือกับ missile แบบ hypersonic Kinzhal ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านอกจากรัสเซียแล้วเนี่ยก็มีหลายประเทศเช่นอเมริกาจีนและอีกหลายมหาอำนาจเนี่ยที่พัฒนา hypersonic ไว้นะครับเรียกได้ว่า missile แบบ hypersonic เนี่ยเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่มีความน่ากลัวมากเป็นอย่างยิ่งนะครับ